Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha นะคะ วันนี้เรามีของจะมารีวิวค่ะ
อะไรอะไรอะไร
นี่เห็นถุงเซเว่นแบบนี้
ไอศครีมแน่เลยไอติม
ใช่ วันนี้เราจะมารีวิวไอติมนะคะ
อ๋อรู้ละไอไออะไร
อันนี้เป็น อย่าพึ่ง
นำ อะ
อย่าพึ่งค่ะกาย นี่ อันนี้เป็นไอติมที่เราข้องใจมากๆนะคะ ไอติมที่เราข้องใจ
เอ็กซ์เต็ม
กายอย่าบังกล้องค่ะ มานี่ มานี่ ถ้าจะเข้ากล้องมานี่ มา อันนี้นะคะ เป็นไอติมที่หนูข้องใจ เพราะว่าในโฆษณา YouTube นะคะ มันเขียนว่ามันมันดูแบบฟินอร่อยมาก เราก็เลยต้องไปลองนะคะ นี่
มันจะอร่อยจริงหรือเปล่า
แต่ แท่งนึงนะ มันแพงแพง มันแพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทต่อแท่ง มัน มันก็ไม่ได้แพงเท่าแมกนัมอะไรแบบนี้นะคะ แต่แบบมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูนะคะแล้วเดี๋ยว
มันจะอร่อยกว่าแมกนัมไหม
อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะคะ
ใช่ ก็เลยเซ็ง
นี่ ไอคาราเมลเนี่ยมันดูอ้วนแล้วมันน่ากินมาก
อ้าว
เดี๋ยวหนูกับกายจะมาเป็นคนลองชิมให้นะคะ
แล้วเราก็จะอ้วนแทน
เพื่อนๆคนไหนเคยกินแล้วบ้างแล้วแบบมันรสชาติยังไงเพื่อนๆลองบอกนี่
สวย
มันจะเป็นอย่างนี้นะคะอ่า
อร่อยไหม
ให้กายลองดู
อร่อย
ก็อร่อยดีค่ะ แต่ว่า มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอะ
รสชาติ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
มันขม
ผสมคาราเมลอ่ะ
มัน มันแบบว่า
ขอกินต่ออร่อย
เรียกว่าอะไร มันก็อร่อยอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว้าวอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น คือกินสิบบาทมันก็อร่อยเหมือนกันนะ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองชิมก็ลองไปซื้อมาได้ค่ะ อืมใครอยากลองก็
พักก่อน
ตอนนี้นะคะ หยุดก่อน จะขอถ่ายปิดคลิปก่อน อ่ะ ตอนนี้เมื่อกี้นะคะ น้องกายอ่ะไปจับตรงนี้ใช่ไหม แล้วไอติมมันละลาย แล้วเขาก็มาจับตรงกลาง ซึ่งถ้าหนูจับมันก็จะเละเข้าไปอีก หนูก็เลยเอาทิชชู่มาห่อนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ มันไม่ได้ถึงกับขั้นอร่อยอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็
อร่อยดี
ใช่ค่ะ แพงไปนิดหน่อย ก็ถ้าเพื่อนๆอยากลองกินนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคายี่สิบห้า
มันก็อร่อยจริงแหละ
บาทนะคะ อื
ถ้าเจไม่เอาเราใกล้ขอนะ
ม อ่ะ เอาไป
เย่
น้องกาย มาบอกความรู้สึกตอนกินนะ มา
อร่อย
นี่มองกล้องด้วย
ไม่อยากจะบอกอ่ะ <coughs> มันอร่อย <coughs>
มันอร่อย แล้วช็อกโกแลตมันมีความเป็นอะไร มันอร่อยขนาดไหน
อืม ตัวช็อกโกแลต มันเหมือนแบบ
มันขมๆอะค่ะ
แข็งๆด้วย
เอาปืนปังเดี๋ยวมันแข็งแล้ว
แข็งปกเลย พอมันแช่เย็นมา
ช็อกโกแลตมันก็จะเหมือน ไม่รู้อ่ะพอหนูกินกินมัน
แซ่บวัน
ไม่ถึงมันไม่ใช่สวรรค์ขนาดนั้นแบบบางไอติมก็อร่อยกว่าค่ะ
แมกนัมเนี้ยอร่อยกว่า
อืม
จริง
มันแพงมันก็ไม่ได้อร่อยอะไรขนาดนั้นบางอันที่แบบมันแพงๆอะไรแบบนี้
เดี๋ยว เคยเจออะไร เนี่ย
นี่คาราเมลค่ะคาราเมล ซูมเข้าไปชัดๆนะคะคาราเมลเจอคาราเมล อ่ะสรุปก็คือว่าอร่อยแต่แพงไปหน่อยแค่นั้นนะคะ โอ้ หกแล้วหกแล้ว ดูน้องกายชอบมากเลยนะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่า
ผม
เราจบกันแค่นี้ดีกว่าค่ะก็สามารถไปซื้อกินได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สำหรับวันนี้เราไปแล้วค่ะใคร
แล้วก็
เคยกินแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันอร่อยเหมือนในโฆษณาแล้วว้าวขนาดนั้นนะคะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะแล้วก็ใครว่ามันแพงก็ บอกกันด้วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ไม่แพง
ยี่สิบห้าบาทไม่แพงหรอ จริงไม่แพง
กายเอาตังไปโรงเรียนวันวันละสองร้อยกว่าบาท ได้ตังค์
เนี่ยเนี่ย
สองร้อยหก หกสิบอะ
วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย